สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนบอลมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับสัปดาห์นี้มวยไทย7สีไม่มีมวยรอบปูนเสือนะครับเนื่องจากแข่งครบไปทั้งสาย A สาย B และรอเวลารอวันครบจะกลับมาทำการแข่งขันอีกทีนะครับส่วนแฟนบอลมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องทีเด็ดมวยไทย7สีรบกวนกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยขอบคุณครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันอีกครั้งของสอนธนงรถสวยจ่าเจ็ดกับเจรวัฒน์สราชภูมิพิกัด106 ปอนด์คู่นี้สอนธนงเคยแพ้มานะครับ ไปดูข้อมูลกันนะครับสอนธนงนี่เป็นมวยจากโคราชอายุ 15 สูง 160 ซ้อมค่ายมวยทีเคยุทธนาเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงการผ่านมวยดีนะครับ ช่วงหลังฟอร์มสดขึ้นมาชนะคะแนนเพชรน้ำทิพย์บางมัดของตันในศึกท่อน้ำไทยต่อ108 ปอนด์แล้วก็คู่ชกโดนไล่ลงยก4นะครับในการต่อยกับยอดเปรมชัยเกียรติประภาส ที่ศึกท่อน้ำไทยต่อ107 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเพชรเมืองทองสพงษ์อมรในศึกมวยไทย7สีต่อย105 ปอนด์ ส่วนคู่ชกครับคู่ปรับเก่าจีรวัฒน์สราชภูมิมวยจากสุรินทร์ตอนนี้มาซ้อมอยู่ค่ายมวยสราชภูมิอายุ 17 สูง 160 รูปร่างโครงสร้างใกล้เคียงนะครับเป็นประเภทเป็นมวยขวานะครับประเภทมวยเข่าดุดันแข็งแรงล็อกลัดตีเหนียววงนอกเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับสู้ดีมีฮึดตลอดล่าสุดเลยนะครับแพ้น็อกยก3ยอดกันช้างนครศรีในศึกเกียรติเพชรแล้วก็แพ้คะแนนบนพระราม10เพชรฉลูกันแล้วก็ชนะคะแนนบนพระราม10เพชรฉลูกันในศึกเกียรติเพชรนะครับแล้วก็เคยชนะมา รูปร่างสูสีกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันนะครับผู้ชนะของคู่นี้ครับผมมองไปที่สอธนงรถสวยจ่าเจตนะครับช่วงหลังร่างกายกลับมาเข้าที่อีกครั้งนะครับแล้วก็ดูได้หนาหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่าน่าจะล้างมือแก้แค้นเอาชนะจิรวัฒน์สราชภูมิไปได้ครับเที่ยวนี้ครับ ต่อกันที่คู่สองของการถ่ายทอดสดชัดชน้อยลักกี้บันเทิงเจอกับฉลามเพชรสราชภูมิหรือว่าฉลามเพชรปอปื้มยิมในพิกัด125 ปอนด์ชัดชัยน้อยนะครับดาวรุ่งจากสงขลาซ้อมเกียรติเพชรอายุ 19 สูง 170เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมถนัดขวาประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีมีทั้งนอกมีทั้งในดักเตะขวาต่อยขวาดีนะครับวงในปั้มตีดี อาวุธหนักแรงมีหมัดมีศอกเสริมแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยชนะมาต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนฮาดิสสจิตสนองชาติในศึกมวยไทย7สีแล้วก็ชนะคะแนนขุนโด่งสอเสลักษ์ในศึกมวยไทย7สีแล้วก็ชนะคะแนนชนะศึกสอศักดิ์คูเมืองในศึกท่อน้ำไทย ส่วนฉลามเพชรนักมวยจากหนองคายซ้อมสราชภูมิอายุ 22 สูง 171 เป็นมวยครบเครื่องนะครับอาวุธมีทุกลูกเดินเตะเดินต่อยเดินเสียบเดินแทงวงในปั้มตีดีหมัดศอกคมฟอร์มหลังชนะรวดเหมือนกัน ชนะคะแนนสิงห์สำโรงสิทธินายกอนงนะครับแล้วก็ชนะน็อกยก5เพชรทวินเทพภาคินแล้วก็ ชนะคะแนนเพิ่งเจิ้งเพชรพรหมคุณมวยไทยในศึกท่อน้ำไทยนะครับ คู่นี้ต่างคนต่างสดต่างคนต่างแรงชนะมาต่อเนื่องด้วยกันทั้งคู่นะครับผู้ชนะครับ ผมมองไปที่ชัดชน้อยลักกี้บันเทิงนะครับยึดไปที่เจ้าบ้านถือไปที่เจ้าบ้านก่อนน่าจะได้เปรียบหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีกว่าฝีมือไม่เป็นรองน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะฉลามเพชรสอปื้มจิตไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่ 3 คู่รองน้องคู่เอกเวนอมรักกี้บันเทิงเจนกับพรวิเศษสโชคมีชัยในพิกัด127 ปอนด์ เวนอมนะครับนักมวยจากสงขลาอายุ 20 สูง 170 ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรเป็นประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีถนัดซ้ายนะครับตั้งรับจับทางดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับวงในมีขวางแทงตั้งกำแพงคามีหมัดมีศอกสลับโดยเฉพาะศอกเป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดีมาก ล่าสุดชนะน็อกยก3เพชรลุงแสนวีวินยิมในศึกมวยไทยเกียรติเพชร125 ปอนด์ แล้วก็แพ้น็อกยก3ธีรเดชช้างนครศรีนะครับในศึกมวยไทย7สีแล้วก็ชนะคะแนนพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power ในศึกมวยไทย7สี ส่วนพรวิเศษสโชคมีชัยนะครับนักมวยจากสุราษฎร์ธานีซ้อมสโชคมีชัยเป็นประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีแข้งซ้ายแรงนะครับเตะหนักต่อยแรงอาวุธรุนแรงล่าสุดชนะน็อกยก4สายเพชรสอดำเนินในศึกท่อน้ำไทยชนะน็อกยก1ทอมมี่คาร์เตอร์ RWS แล้วก็แพ้น็อกยก4แสนวิทย์พร้อมกินในศึก ที่ลุมพินีนะครับ คู่นี้กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงฝีมือสูสีผู้ชนะผมมองไปที่พรวิเศษสโชคมีชัยนะครับมาตรฐานการชก ดีกว่าและก็อาวุธหนักแรงนะครับคู่ต่อสู้เป็นประเภท ลุ่มๆดอนๆนะครับแล้วก็ไม่ค่อยขยันออกอาวุธผมจึงมองไปที่พรวิเศษสโชคมีชัยจะชนะเวนอมลักกี้บันเทิงครับและก่อนจะไปว่ากันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของช่องเราก่อนนะครับ มวยพักยก24ครับมวยพักยกราคาสนามเปิดในเวทีทุกวันทุกช่องทุกเวทีนะครับให้แฟนมวยได้ลุ้นได้เชียร์กันสนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก24ก็ไลน์ไปที่ @py24 @py24 มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยก24มวยพักยกราคาสนาม บริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยมั่นใจได้ครับมวยพักยก24ขอบคุณไว้ด้วยนะครับ ไปดูกันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดศึก มวยไทย7สีสัปดาห์นี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินกับสิงห์สโชคมีชัยในพิกัด127 ปอนด์คู่นี้ก็เป็นการรีแมตช์แก้มือกันนะครับล่าสุดเจอกันมาที่สุราษฎร์สิทธิศักดิ์เป็นฝ่ายเอาชนะมา สิทธิศักดิ์นักมวยสงขลาอายุ21สูง170ซ้อมสิงห์มาวินเป็นมวย เข่านะครับดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชนทะเลาะเตะหนักต่อยแรงวงในปั้มตีดีขวางแทงยัดไส้แรงมีหมัดมีศอกเสริมช่วงหลังฟอร์มสดมากนะครับ6ไฟหลังแพ้แค่ครั้งเดียวล่าสุดก็ชนะคะแนนสิงห์สโชคมีชัยที่สุราษฎร์ต่อย127 ปอนด์และก็แพ้คะแนนเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ในศึกเกียรติเพชรและก็ชนะคะแนนเจนเชิงพุ่มพันม่วงในศึกเกียรติเพชรนะครับ ส่วนคู่ชกนะครับคู่ปรับเก่าคนเดิมนะครับเจ้าสิงห์สโชคมีชัย ก็สิงห์สโชคมีชัยนะครับนักมวยจากสุราษฎร์อายุ21สูง170ซ้อมที่ค่ายมวยสโชคมีชัยกระดูกดีต่อยมานาน นะครับตอนเด็กๆเนี่ยดังมากนะครับก็เป็นประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องดักเตะขวาต่อยขวาเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวาก็ได้นะครับเดินได้ถอยเป็นวงในมีขวางหน้าแทงตั้งกำแพงคา มีหมัดมีศอกเสริมนะครับ ช่วงหลัง ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่7ไฟต์หลัง ชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นคนแพ้6นะครับและก็หนึ่งในคนที่แพ้มาก็คือเจ้าสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินนี่เองในไฟต์ล่าสุดนะครับและสำหรับผู้ชนะนะครับผมยังมองไปที่สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินล่าสุดก็ชนะมาฟอร์มดีกว่าและหน้าเสือสภาพแวดล้อมผมมองว่าดีกว่าด้วยนะครับทำห่มตีเขาได้สักชุดราคาไหลราคาไปแน่นอนจะย้ำแค้นชนะทางด้านของสิงห์สโชคมีชัยไปได้ครับ ปิดท้ายกันที่3ตัวคัด3ตัวชอบสัปดาห์นี้ของศึกมวยไทย7สีตัวแรกชอบที่สอนธนงนะครับรถสวยจ่าเจต แล้วก็ตามมาด้วยพรวิเศษสโชคมีชัยแล้วก็ปิดท้ายกันที่สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดหาข้อมูลและการจัดทำคลิปขอบคุณครับ